วัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ marty hong นะคะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามากด Subscribe แล้วก็ เข้ามาคอมเมนต์นะคะ ให้กำลังใจกันนะ ขอบคุณมากๆนะคะ คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เนี่ยเราก็ได้อ่านแล้วนะ แล้วก็จะเก็บไว้เป็นฐานข้อมูลหรือว่าเอาไว้ดูนะคะ เวลาที่จะทำหัวข้อใหม่ๆ ก็จะไปดูคอมเมนต์ของเพื่อนๆนี่แหละนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีอะไรก็ คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ เราจะได้เอามาช่วยตอบปัญหาหรือว่าเอามาทำเป็นหัวข้อให้เล่นกันนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการดูดวงความรักความสัมพันธ์นะคะของชาวราศีเมถุนหรือมิถุนนะคะ ในช่วงของเดือนตุลาคม 2563 นะ เป็นการดูแบบทั่วๆไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะ อย่าไปซีเรียสนะคะ บางครั้งก็อาจจะไม่ตรงเลยด้วยนะ เป็นการดูแบบกว้างๆนะคะ เราก็จะมาเริ่มดูกันนะคะที่ตัวของชาวราศี เมถุนก่อนนะคะว่าช่วงนี้ชาวเมถุน ชาวเมถุนนะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ ชาวเมถุนเป็นยังไงบ้างนะ ความรักความสัมพันธ์เนี่ยเป็นยังไงนะคะ ไปดูตัวชาวเมถุนกันก่อนนะ การดูความรักความสัมพันธ์นี้เป็นของเดือนตุลาคมนะคะ มีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปถึงช่วงประมาณสิ้นเดือนตุลานะ ค่ะ เราก็ไปดูตัวชาวเมถุนกันก่อนนะคะ เดี๋ยวนะคะ ไพ่มันจะไหลลื่นเรื่อย มันจะมี The Chariot นะคะ The Moon Knight of Pentacles The Strength King ดาบนะคะ Queen ดาบ มาหมดเลยนะคะ ทั้ง King ทั้ง Queen Eight of Coins หรือ Eight of Pentacles นะคะ แล้วก็6คทา 4ดาบ แล้วก็6ถ้วยนะคะ ดูเหมือนชาวเมถุนช่วงนี้นะคะ ดูเหมือนตัวคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะเครียดนะ ดูเหมือนว่ามีอุปสรรคมีปัญหาหลายๆอย่างเข้ามาให้คุณได้แก้ไข นะคะ คุณอาจจะต้องพบเจอกับปัญหามากมายเลยนะ แล้วคุณก็จะต้อง ค่อยๆนะคะ แก้ปัญหาเหล่านั้นออกไปนะ แต่มองว่าก็โอเคนะคะ คุณเป็นคนมีความสามารถนะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องพบเจอกับความผิดหวังหรือว่าอาจจะมีความท้อใจบ้างนะ กับอุปสรรคที่มันเข้ามาเยอะๆเนี่ยนะคะ คุณเองอาจจะมีความท้อใจนะ มีเรื่องอะไรต่างๆที่มันแบบ คาดหวังได้ยากนะ มีแต่ความผิดหวังอะไรอย่างเงี้ยนะ ความเชื่อมั่นมันก็เลยลดลงนะคะ อาจจะบางครั้งแก้ปัญหาได้บ้าง แก้ปัญหาไม่ได้บ้างนะคะ ดูเหมือนตัวคุณตอนนี้ไปมุ่งในเรื่องของ การสร้าง เขาเรียกว่าอะไรนะ ในการทำมาหากินนะคะ สร้างเนื้อสร้างตัวนะ คุณค่อนข้างที่จะไปโฟกัส คุณอยากจะประสบความสำเร็จน่ะ ในเรื่องของการงานนะคะ มันก็เลย ค่อนข้างที่จะเครียดนิดนึงนะ ตัวคุณเองนะคะ กับคนที่คุณอยู่ในความสัมพันธ์เนี่ยนะ คุณสองคนค่อนข้างที่จะมีทิฐิต่อกันนะคะ เหมือนกับตัวคุณเองก็เป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นคนที่ ทำอะไรก็ทำด้วยตัวเองอ่ะ เป็นผู้หญิงที่แบบไม่ค่อยพึ่งพาใครอ่ะนะคะ นะ แล้วอีกคนนึงอีกฝ่ายนึงก็เป็นคนที่ตรงไปตรงมาเหมือนกัน ไม่มีโรแมนติกอ่ะนะ คุณสองคนก็เลยเหมือนกับว่าบางครั้งก็มีปากเสียงกันนะคะ เพราะต่างคนต่างก็เก่งอ่ะ ต่างคนต่างก็มีความมั่นใจสูงนะคะ แต่ถามว่าก็รักกันไหม มันก็มีความรักกันอยู่นะคะ แต่ว่ามัน ไม่ยอมให้เอาชนะ มันเหมือนมีการเอาชนะกันอยู่ในทีอะนะคะ มันก็เลยอาจจะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ย มันก็เลยเงียบไป นะคะ ความสัมพันธ์เนี่ยคุณเองก็ คิดว่า มันไม่สำคัญหรอก เพราะว่าสิ่งที่สำคัญตอนนี้สำหรับคุณคือเรื่องของการงานนะ แต่ว่าคุณเองก็มีความรู้สึกว่าในเรื่องของความรักเนี่ย คุณก็ยังลืมเขาไม่ได้นะคะ ยังคิดถึง เขาอยู่ ยังลืมเขาไม่ได้นะ คุณมีความรู้สึกว่าคนคนนี้เนี่ย เข้ามาทำให้คุณแบบเสียศูนย์น่ะ คือจากการที่คุณน่ะทำงานอยู่ดีๆนะ คุณมีความสุข คุณมุ่งไปเรื่องของการทำมาหากิน แต่คนคนนี้เข้ามาทำให้คุณแบบ นะ ตกหลุมรัก แล้วก็เหมือนกับว่าไม่ชัดเจนนะ เป็นคนที่ไม่ค่อยมี action นะคะนะทำอะไรก็ค่อนข้างช้า แล้วก็เหมือนกับว่าไม่ค่อยทันใจคุณน่ะนะ อยากได้คำตอบก็ไม่ได้ ต้องรออะไรอย่างเงี้ย อยากมี action อยากมีความเขาเรียกว่า step หรือว่ามี movement ในเรื่องของการคบกันก็ไม่มีนะคะ มันก็เลยทำให้คุณเนี่ยค่อนข้างที่จะเครียดในเรื่องของเขาเหมือนกันนะ คือไม่ทันใจคุณน่ะนะ คุณเองเป็นคนที่พอถึงเวลาก็เหมือนกับว่าชอบอะไรที่มันตรงไปตรงมาจะคบกันไหมหรือไม่คบ ทำแบบนี้มันหมายความว่ายังไง บางครั้งตอบบางครั้งไม่ตอบบางครั้งมี action บางครั้งก็ไม่มี action นะคะมันก็เลยทำให้คุณยิ่งเครียดเพราะว่าในเรื่องงานคุณก็เครียดอยู่แล้วนะมาเจอในเรื่องของความรักนะมันก็เลยทำให้คุณตอนนี้อยากพักความสัมพันธ์นะอยากหยุดอะคือไม่อยากไปต่อไม่อยากมีความรู้สึกแบบนี้อีกนะคะแต่ถามว่าลึกๆในใจเนี่ยคุณก็ยังมีหวังอยากจะเจอเขาอยากจะได้เจอกันอีกอยากจะได้คุยกันอีกนะคะอยากจะได้สานสัมพันธ์กันอีกแต่คนคนนี้ก็ค่อนข้างที่จะช้านะยังไม่มี movement ยังไม่มี action อะไรคุณก็เลยไม่อยากจะยุ่งไม่อยากจะคุยนะตอนนี้ก็อาจจะพักๆไปก่อนคุณก็อาจจะไปมุ่งในเรื่องของงานนะคะนะสร้างเนื้อสร้างตัวเอาเงินทำงานหาเงินนะคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะอยากจะประสบความสำเร็จนะคะเพราะว่างานนี้มันอาจจะเป็นโปรเจกต์เป็นอะไรที่มันทำมานานแล้วด้วยนะคะเป็นการแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะแบบอยากจะ มีผลงานให้ตัวเองอะนะคะแต่ว่าอุปสรรคหรืออะไรมันก็เข้ามาหลายด้านเหลือเกินทำให้คุณค่อนข้างที่จะท้อนะไหนจะเรื่องงานไหนจะเรื่องความรักนะคะ ต่างคนต่างก็มีทิฐิต่างคนต่างก็เอาชนะกันนะมันก็เลยเหมือนกับยังไม่มีความก้าวหน้านะคะในส่วนของตรงนี้ในส่วนของตัวคุณนะคะทีนี้เราไปดูความสัมพันธ์ของ เขานะคะไปดูตัวเขากันบ้างนะ ไปดูตัวเขาหน่อยนะคะว่าตอนนี้เนี่ยเขาเป็นยังไงนะ สักครู่นะคะ ทีนี้ไปดู นะคะคนรักของชาว เมถุนบ้างนะคนที่คุณถามถึงนะคะคนรักของคุณหรือคนที่อยู่ในความสัมพันธ์กับชาวเมถุนเนี่ยตอนนี้คนคนนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะคะไปดูตัวเขาหน่อยนะคะ ในช่วงของเดือนตุลาเนี่ยมันจะมีเขาเป็นยังไงบ้าง มันจะมีนะคะ มีแฮงแมนนะคะ3ถ้วย Page of Cups นะคะ แล้วก็มี2ดาบ มี เป็น The Emperor นะคะ Emperor มีอัศวินถือเหรียญนะ ก็ยังช้าอยู่เหมือนเดิมนะคะคนคนนี้ แล้วก็เป็น The Empress นะคะเป็น Empress แล้วก็มี Queen of Cups นะคะ มี 8 ดาบนะ แล้วก็มี The Devil นะคะ The Devil ก็มานะ มันเป็นความรักแบบ เรารู้แล้วว่าทำไมเนี่ย คนคนนี้เขาถึงช้าหรือว่าเขาแบบไม่ค่อยมี movement หรือว่าไม่ค่อยแบบพัฒนาในความรักความสัมพันธ์ไปกับคุณนะคะ เพราะว่าคนคนนี้เนี่ยเขามี คนของเขาอยู่แล้วนะ เขามีคนของเขาอยู่แล้ว แล้วเขาก็มีคุณ นะคะ ตอนนี้เขามีอยู่ในความสัมพันธ์กันอยู่ 3 คนนะ third party relationship นะคะ ถึงที่ว่าตอนนี้เขาเองอาจจะเงียบไป อาจจะชะงักไป เห็นไหมคะ ตัวเขา ส่วนในตัวของคุณก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะตัดสินใจยังไง อยากจะมีการสื่อสาร อยากจะมีการคุยกัน อยากจะมีการ พูดคุยกันให้เคลียร์ว่าจะเอายังไงนะ แต่ว่ามันก็มีการล่าช้านะคะ ทั้งสองฝ่ายต่างก็อึ้งกันไปอ่ะ มันเหมือนกับต่างก็รู้กันนะ ก็อาจจะเงียบๆกันไปทั้งสองข้างนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนต่างชาตินะ เป็นคนต่างภาษา เป็นคนที่มีอายุมากกว่าคุณนะคะ อาจจะเป็นคนที่อยู่ในข้าราชการหรือทำงานเกี่ยวกับ ในกระทรวงทบวงกรมอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นข้าราชการก็ได้นะคะ เป็นคนที่ดูน่าเกรงขามแล้วก็นะ อาจจะมีอายุมากกว่าคุณ นะคะ แล้วก็ไม่ได้โสดด้วย มี Empress อยู่นะคะ มีคนของเขาอยู่ที่ยังไม่ได้หย่าร้างหรือว่ายังอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันไปไม่ถึงไหนนะ แต่ถามว่าเขามีความพิศวาสหรือว่ามีความ รักหรือชอบคุณไหม เขามีมากนะคะ เข้าขั้นถึงกับหมกมุ่นเลยนะ เนี่ย แต่ว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่สามารถที่จะตัดสินใจได้นะคะ เขาไม่รู้ว่าเขาจะแก้ไขอารมณ์ความรู้สึกแบบนี้ยังไงเนี่ย เขาไม่สามารถที่จะหยุดคิดถึงคุณได้นะ มันมีความรักที่อยากจะยื่นให้นะ อยากจะติดต่อ อยากจะเดินทางไปหา แต่ก็ต้องทำใจ ให้นิ่งไว้อะนะคะนะ ยังไม่สามารถทำใจติดต่อหรือว่าทำใจไปหาได้ แต่ถามว่ามีความรักไหมมีนะคะ เนี่ยมันมีPage of Cups ติดกับ The Devil นะ แล้วตัวเขาเองเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาในส่วนของตัวเขาได้นะคะ เขาก็เลยอยู่นิ่งๆ ไม่สามารถจะทำอะไรได้ ได้แต่รอคอยหรือว่าอาจจะถอย step ไปนั่งคิดว่าควรจะทำยังไงกับความสัมพันธ์แบบ 3 คนแบบนี้เนี่ย ทางนี้เขาก็ไม่ได้มีความผิดอะไร เป็นผู้หญิงที่ดีนะ เป็นคนที่คอย support เขาอยู่ตลอด เขาก็ไม่สามารถที่จะเลิกได้เห็นไหมคะ เขาไม่สามารถตัดสินใจได้ แต่ตอนนี้เขามีความรักหรือว่ามี passion กับคุณมากนะคะ มันเป็นเหมือนว่าคุณอาจจะอ่อนกว่าเขานะอายุน้อยกว่าเขา แล้วเขาก็เหมือนกับคุณเองก็มีเสน่ห์นะ คือตอนนี้เขาหลงคุณมากนะคะ คนคนนี้เนี่ยก็เลยไม่สามารถที่จะตัดสินใจได้ ตัวคุณเองก็ไม่สามารถตัดสินใจได้เหมือนกัน อยากจะคุยให้รู้เรื่องไปเลยอะว่าจะเอายังไง แต่ว่าเขาเองก็ยังนิ่งๆอยู่นะคะ ยังไม่ได้มีการ มี action หรือมีอะไรที่จะมาเคลียร์กับคุณนะเดี๋ยวไปดูแนวโน้มความสัมพันธ์กันนะคะว่าแล้วแนวโน้มความสัมพันธ์มันจะเป็นยังไงต่อนะคะแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะ มิน่านะคะเขาเป็น Emperor นี่เองคุณเป็นก็เป็นผู้หญิงเก่งนะเก่งทั้งคู่นะคะมันก็เลยอาจจะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องเพราะว่าต่างคนต่างก็เอาชนะกันอยู่ในทีนะทีนี้ไปดูนะคะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยจะเป็นยังไงนะ ชาวราศีเมถุนนะคะ มี Page of Wands นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ มี8คทานะคะ มี อะไรนะ8เหรียญนะคะมี8เหรียญ มี The Hangman นะคะ มี The Tower มี10ถ้วยนะคะ มี4ดาบ มี King of Pentacles มี Ace of Swords นะคะ แล้วก็มี2ดาบนะคะ มันก็ยังมีอิทธิพลอยู่นะคะในแนวโน้มความสัมพันธ์นะ คือ ดูแล้วเร็วๆนี้คุณอาจจะได้ข่าวสารหรือว่ามีการสื่อสารกันมาจากคนที่อยู่ในความสัมพันธ์นะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยมันเหมือนกันเห็นไหมคะมีการหยุดนิ่งไปมีการชะงักในความสัมพันธ์หรือบางครั้งเนี่ยอาจจะมีการทะเลาะกันด้วยนะแล้วก็หยุดความสัมพันธ์กันไปนะคะอาจจะมีปากเสียงกันหรือพูดไม่เข้าใจกันในเรื่องของความสัมพันธ์แต่เร็วๆนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวสารหรือว่าข้อความเกี่ยวกับความสัมพันธ์นะคะหรืออาจจะมีการเริ่มต้นใหม่นะคะในความสัมพันธ์อันเดิมนี่แหละนะอาจจะมีการเริ่มต้นใหม่มีการพูดคุยกันนะคะพอคนคนนี้หรือว่าคนรักของคุณที่เขาเข้ามาเนี่ยนะคะเขาเข้ามาสานต่อเนี่ยเขาอยากจะมีความไปต่อหรือจริงจังกับความสัมพันธ์มากขึ้นเนี่ยนะ คุณเองก็ไม่ค่อยแน่ใจแล้วว่ามันจะเป็นไปได้หรือเปล่านะคะตัวคุณเองก็ไม่ค่อยแน่ใจละนะกลัวว่าเหมือนกับว่าแล้วมันจะคบกันยังไงนะคะ แต่ว่ามันมีแนวโน้มนะมันมี ไพ่8เหรียญแล้วก็มี10ถ้วยเลยนะคะในอนาคตอันใกล้เนี่ยมีแนวโน้มที่คุณสองคนเนี่ยจะได้เจอกันมีแนวโน้มที่จะได้มีความสุขด้วยกันนะ ถึงแม้ว่าตอนนี้คุณอาจจะ สิ่งที่คุณมุ่งหวังอ่ะคุณอาจจะไม่ได้ไปโฟกัสในเรื่องของความรักนะเพราะว่าคุณคิดว่ามันอาจจะเป็นไปไม่ได้นะคะกับคนคนนี้เนี่ยแต่ว่ามันมีแนวโน้มที่คุณอาจจะได้เขาอาจจะเดินทางมาได้เจอกันอีกนะมันเหมือนอาจจะได้เจอเริ่มต้นความสัมพันธ์กันอีกอะ เวลาที่คุณอยู่ด้วยกันคุณก็มีความสุขนะคะก็ไม่ได้นึกถึงสิ่งที่เวลาที่ มีความทุกข์อะนะคุณเองก็คิดแต่เรื่องของการงานแล้วไปมุ่งในเรื่องของการทำงานอยากประสบความสำเร็จนะอยากมีเงินมีทองแล้วไปโฟกัสในเรื่องของงานเพื่อที่ว่าจะได้ไม่ไปหมกมุ่นอยู่กับความรักกับคนคนนี้นะแต่ว่ามันก็ยากนะคะเพราะว่าเร็วๆนี้เนี่ยเรามองว่าเขาอาจจะมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างที่อาจจะติดต่อมาหาคุณนะอยากจะมีอะไรที่ก้าวหน้านะอยากจะ move on ไปกับความสัมพันธ์น่ะแต่ตัวคุณ อาจจะ ไม่แน่ใจในความสัมพันธ์นี้นะคะอาจจะต้องมีการคุยกันแต่ว่ามันมีแนวโน้มที่ดีนะที่คุณจะได้มาเจอกันนะคะมีแนวโน้มที่จะได้มาเจอกันได้มามีความสุขด้วยกันน่ะแต่ทีนี้มันอยู่ที่คุณแล้วนะว่าคุณจะตัดสินใจยังไงนะคะเพราะว่าคนคนนี้เนี่ยเขาอาจจะยัง ไม่ ได้ตัดขาดจากฝั่งนู้นหรือว่ายังไม่ได้มีเขาเรียกว่า มีอะไรที่มันเขาไม่เลือกหรอกนะมองดูแล้วอ่ะเขาอาจจะยังไม่เลือกใครนะคะมันอยู่ที่คุณแล้วแหละว่าคุณจะตัดสินใจยังไงคุณอยากจะเด็ดขาดอ่ะใจของคุณอ่ะคุณอยากจะเด็ดขาดอยากจะเลิกเลยหรือว่าตัดสินใจในความสัมพันธ์ครั้งนี้แต่มันก็ทำไม่ได้นะคะดูแล้วคุณอาจจะทำไม่ได้เหมือนกันนะได้แต่ว่าเบนความสนใจไปทำงานหรืออะไรก็ตามที่ทำให้คุณลืมเขาแต่เร็วๆนี้มีแนวโน้มที่คุณจะได้เจอกันนะมีข่าวสารมาถึงกันนะคะมี action นะมาเพราะฉะนั้นอยู่ที่คุณนะคะว่าคุณเองจะตัดสินใจยังไงนะถ้าเกิดเขากลับมาง้อคุณหรือว่ากลับมาคืนดีกันเนี่ยคุณคิดจะทำยังไงกับความสัมพันธ์อยู่ที่คุณนะคะทีนี้ ขอดู พลังของRomance Angel นะขอดูหน่อยว่า Romance Angel เนี่ย จะมีอะไรมาแนะนำให้กับคนที่ ให้กับคนชาวราศีเมถุนนะคะ Romance Angel มีอะไรมาแนะนำให้กับชาวราศีเมถุนนะในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ Romance Angel จะแนะนำอะไรคะ This could be the one นะคะคนนี้อาจจะเป็นคนที่ใช่หรือเปล่านะคะ This could be the one นะ You've already met the romantic partner you seek บางครั้งนี่นะคะคู่กันก็ อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องแต่งงานหรือว่า อยู่กันเป็นแบบครอบครัวนะเรามองว่าแบบนั้นนะคะ บางครั้งเราก็ไม่สามารถไปจำกัดหรือว่าคาดเดาได้นะ ใบที่2นะคะจะเป็น give your relationship a chance นะให้โอกาสกับความรักครั้งนี้นะคะ work on your partnership นะให้โอกาสหรือว่าลองคบกันก่อนนะคะว่าความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นยังไงคุณมีความสุขไหมนะให้โอกาสกับตัวเองบ้างนะคะอย่าปิดกั้นตัวเองทำแต่งานนะ เพราะอะไรมันก็เป็นไปได้นะคะ เรามองว่าเนี่ย แล้วก็มี children นะคะ ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ Your love life is being affected by children นะคะ แต่เรามองว่าความรักของคุณครั้งนี้นะ มันเหมือนเป็นการเริ่มต้นน่ะ มันเหมือนเป็น first stage เป็นเหมือนแค่การเริ่มต้นในความสัมพันธ์นะคะ มันยังมี หนทางหรือระยะทางที่จะต้องไปด้วยกันอีกไกลนะ เพราะฉะนั้นอยากให้คุณน่ะเปิดใจแล้วลองรับความสัมพันธ์นี้ดูนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็ต้องขึ้นอยู่กับคุณนะคะ ถ้าเกิดคนคนนี้เขามีครอบครัวอยู่แล้ว หรือว่าเขายังไม่ได้อยากขาดเนี่ย มันก็อาจจะเป็นการยากนะที่จะตัดสินใจนะคะ เพราะว่าคุณก็ไม่แน่ใจว่ามันจะไปได้ถึงแค่ไหนนะ มันถึงมีไพ่สองดาบนะคะนะ แต่ยังไงก็ตามนะคะ อยากให้ คุณลองดูด้วยตัวคุณเองนะ ตัดสินใจดูนะคะ ลองดูตัดสินใจหรือว่าเชื่อในมีศรัทธานะในความรู้สึกของตัวเองนะคะ เราก็ได้แต่เป็นกำลังใจให้นะคะ ความทุกข์ความสุขอยู่ที่เราเลือกเอง เพราะฉะนั้นนะคะ คุณจะต้องเป็นผู้ที่ตัดสินใจเองนะ แต่ยังไงก็ตามขอให้มีความสุขมากๆนะคะ ไม่ว่าผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นยังไงก็ตาม ขอให้มีความสุขสมหวังนะคะ ค่ะ ชาวราศีเมถุนก็มีประมาณเท่านี้นะคะ พบกันใหม่เดือนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ